หลายคนที่มีปัญหานะครับระหว่างหญ้าขนกับหญ้าหลง มีความเหมือนหรือคล้ายกันอย่างไรนะครับ วันนี้ช่อง WasanNoy จะมาไขคำตอบนี้ให้กันนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ระหว่างหญ้าขนนะครับที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็หญ้าหลงซุปเปอร์นะครับมีความเหมือนหรือคล้ายกันอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมาไขคำตอบให้หลายๆ คนที่สงสัยนะครับ เอ๊ะหญ้าขนกับหญ้าหลงเนี่ยมันเป็นพันธุ์เดียวกันไหมนะครับ หรือว่าเขาเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะมาหาคำตอบให้นะครับนี่นะครับ เอาเริ่มต้นเลยหญ้า ขนนะครับ หลักๆเลยเขาจะมีขนอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ นะครับ หญ้าขนก็ต้องมีขนถูกต้องไหมครับ ส่วนหญ้าหลงนะครับ ขนนี่แทบแบบถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะแต่ว่าหญ้า ขนนะครับขนเนี่ยก็คือมีขนนะครับ อย่างน้อยก็มีประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เห็นเนาะนี่แต่ทางกายภาพเขานะครับ เขาจะเหมือนเป็นต้นที่คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่ความต่างกันก็คือว่าหนึ่งหลักเขามีขนนะครับ แล้วก็ต้นอวบใหญ่กว่าแบบนี้เลยนะครับ ส่วนหญ้าหลงซุปเปอร์นะครับ ต้นเล็กกว่านะครับ แต่ไม่มีขนเนาะให้ทุกคนจำไว้ว่าระหว่างหญ้าขนกับหญ้าหลงซุปเปอร์นะครับ มีความคล้ายกันนะครับ แต่วิธีการสังเกตก็จะดูที่ขนเขามีหรือเปล่าเนาะนี่วิธีสังเกตนะครับ เราไปดูข้อมูลนะครับ ของหญ้าหลงซุปเปอร์กันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สรุปข้อมูลทั้งสองหญ้านะครับหญ้าหลงซุปเปอร์นะครับ แล้วก็ หญ้าขนนะครับ มีความต่างหรือ มีความคล้ายกันอย่างไรเนาะข้อมูลตามที่ผมหาไว้ได้เลยนะครับ เอาหญ้าขนก่อนนะครับหญ้าขนเนี่ยเขาจะมีโปรตีนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหลงซุปเปอร์เนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ที่ เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือความต่างของเรื่องโปรตีนนะครับ รอบตัดครั้งแรกนะครับ การที่จะตัดหญ้าครั้งแรกเลยนะครับหญ้าขนเนี่ย ปลูกปุ๊บนะครับ สามารถตัดได้ภายใน สี่ เดือนนะครับ หลังจากนั้นหญ้าหลงซุปเปอร์จะปลูกปุ๊บนะครับ สามารถตัดได้ภายใน สอง เดือน แสดงว่าหลงซุปเปอร์ สามารถมีรอบตัดได้เร็วกว่านะครับ รอบตัดครั้งต่อไปของหญ้าขนจะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ วันต่อรอบนะครับ ส่วนหญ้าหลงซุปเปอร์ก็อยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันต่อรอบเช่นกันนะครับหญ้าขนให้ผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า ตันต่อ หนึ่งไร่นะครับสำหรับหญ้าหลงซุปเปอร์จะให้อยู่ที่ ห้า ตันขึ้นไปนะครับ สี่ถึงห้า ตันขึ้นไปต่อไร่นะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลการเอาใจใส่เรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำหรือคุณภาพของดินเนาะส่วนนี้ก็จะมีผลต่อคุณภาพของหญ้าเช่นกันนะครับ ลักษณะเด่นๆนะครับ ทั้งสองหญ้าเลยเขาจะทนต่อการเหยียบย่ำทนต่อการแทะเล็มนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีวัวมีควายปล่อยแปลงเนาะ ให้เหยียบย่ำได้นะครับ หรือใครจะมีแพะแกะวัวควายนะครับ สามารถให้เหยียบย่ำได้ทั้งสองชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นหญ้าขนหรือหญ้าหลงซุปเปอร์นะครับ ข้อต่อไปลักษณะเด่นก็คือ ทนต่อการท่วมขังของน้ำนะครับ ที่ดอนก็สามารถปลูกได้ ที่ชุ่มก็สามารถปลูกได้เนาะ แล้วก็ทนต่อน้ำท่วมด้วย น้ำท่วมนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เดือนเลยสามารถอยู่ได้ เขาก็จะตายลงไปกับน้ำท่วม หลังจากนั้นเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นหญ้า ขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับหญ้าขนและหญ้าหลงซุปเปอร์เลยนะครับ ลำต้นนะครับเขาก็จะเป็นแบบ แตกกอได้เร็วนะครับ แล้วก็สูงแตกกอได้เร็วแพร่กระจายได้เร็วนะครับ ลำต้นเขาจะเป็นไหลนะครับ หลังจากนั้นพอเขาล้มลงเขาก็จะมีหน่อมีรากออกทำให้การเจริญเติบโตในการแตกกอของเขาแพร่ขยายได้รวดเร็วนั่นเองนะครับ หลักๆเลยข้อแตกต่างระหว่างหญ้าขนกับหญ้าหลงซุปเปอร์นะครับหนึ่งแหละนะครับ เรื่องคุณภาพของโปรตีนก็จะมีความต่างกันนะครับ หลังจากนั้นก็อายุในการรอบตัดครั้งแรกหญ้าขนนี่เขาก็จะนานหน่อยนะประมาณสี่เดือนนะครับ หญ้าหลงซุปเปอร์อยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อัตราให้ผลผลิตก็คือหญ้าขนจะให้ผลผลิตที่ หนึ่งถึงห้า ตันต่อไร่ ส่วนหญ้าหลงซุปเปอร์จะให้ผลผลิตที่ สี่ถึงห้า ตันขึ้นไปต่อไร่นะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างแค่นั้นเองนะครับ นอกจากข้อแตกต่างด้านกายภาพเรื่องหญ้าขนเขามีขนนะครับหญ้าหลงเขาไม่มีนะครับ หรือ หญ้าขนเขาจะมีความเหนียวกว่าหญ้าหลงซุปเปอร์เขาจะมีความกรอบกว่านะครับ นี่ก็คือความแตกต่างทั่วไปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเรื่องวิธีการปลูกการเตรียมแปลงนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการปลูกแบบน้ำท่วมขัง หรือทำเป็นนาตมเนาะก็ทำการไถกลบพื้นที่ดินนะครับกำจัดวัชพืชก่อน หลังจากนั้นก็หมักไว้ สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปลูกหากมีน้ำขังต้องปล่อยน้ำออกให้ดินชุ่มพอเหมาะนะครับ จากนั้นก็นำไหลของหญ้าขนหรือหญ้าหลงซุปเปอร์มาหว่านมาปลูกได้นะครับ นี่คือวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองเป็นการปลูกในที่ดอนนะครับ หรือพื้นที่ที่เป็นไม่มีน้ำท่วมขังเนาะ เริ่มจากการไถพรวนดินกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ ตากดินให้แห้ง เจ็ดถึงสิบสี่ วันก่อนเนาะ ให้ดินให้หญ้าตายเขาก่อนนะครับ ตากดินผึ่งดินไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ไถกบนะครับ เอาพันธุ์มาหว่านแล้วก็ไถกบนะครับ ซึ่ง วิธีนี้ก็จะเหมาะในช่วงหน้าฝนนะครับสำหรับพื้นที่ที่เป็นที่ดอนเนาะ ขอให้มีน้ำมีความชุ่มของน้ำก็สามารถปลูกได้สำหรับหญ้าหลงกับหญ้าขนนะครับ ส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับสองหญ้านี้เขาก็จะทนทานเรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่แล้วเนาะโดยหลักๆแล้วถ้าอยากจะให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับระยะการใส่ปุ๋ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน ให้ปุ๋ยคอกในอัตราส่วนที่ หนึ่ง ตันต่อไร่ หรือปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า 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 ในอัตราส่วนที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวตามระยะวงรอบเลย โดยที่หญ้าขนเก็บเกี่ยวครั้งแรกจะอยู่ที่ สี่ เดือนนะครับ ส่วนหญ้า หลงซุปเปอร์เก็บเกี่ยวครั้งแรกจะอยู่ที่ สอง เดือนด้วยกันนะครับ หลายคนมีปัญหาเรื่อง เอ๊ะหญ้าขนกับหญ้าหลงมีความเหมือนกันไหมหรือต่างกันอย่างไร หรือเรียกแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกัน ผมหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วนะครับว่าหญ้าขนกับหญ้าหลงมีความแตกต่างกันแน่นอนนะครับ เรื่อง ความระคายเคืองแน่นอนเลยหญ้าขนมีความระคายเคืองมากกว่า นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าหญ้าขนกับหญ้าหลงต่างกันไหมหรือเหมือนกันไหมสำหรับคนที่สอบถามหรือ inbox กันเข้ามานะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผม WasanNoy ด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ